เพจ Nooker-ZONE ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีบริการอีก100เพชร จดทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ UID และเมลพาสปลอดภัย 100% แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีทุกวันลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็จะมาอัปเดตสำหรับหลายๆคนที่รอนะครับ กล้ามทองกลับมาแล้วนะครับฟังตรงนี้แบบชัดเจนนะครับกล้ามทองกลับมาแล้วนะครับ กลับมาภายในอาทิตย์นี้แหละนะครับเตรียมเงินกันทันหรือเปล่านะคุณดูนะครับก็กลับมาจริงๆนะครับผมก็ขออนุญาตเข้าตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่เลยนะครับกล้ามทองนะครับอาทิตย์นี้นะครับมาหมดทุกเซตนะฮะทองฟ้า ดำนะมาหมดเลยส่วนตัวพี่บอมเนี่ยมีหมดแล้วนะครับยกเว้นกล้ามฟ้านะครับอย่างเดียวเลยนะครับเนาะก็ถามว่าเอาไหมก็ต้องจัดแหละครับให้ครบทุกเซตนะครับผมมาในรูปแบบไหนยังบอกไม่ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าให้เดาเนี่ย รังผึ้งอีกแล้วมั้งครับคนดู <laughs> รังผึ้งแบบนี้อีกแล้วมั้งครับคนดูนะฮะ โอเคครับผมนะฮะถ้ามาแบบนี้ก็เกลือนะครับคนดูต้องใช้โทเค็นแลกกันนะครับนะก็รอกันได้เลยครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่า มี ตัวนี้ก็ มันก็บอกยากเนาะมีตัวเนี้ยครับ อยากให้เอาตัวเนี้ยมาให้แลกโทเค็นได้เนาะเนี่ยบางคนมีเยอะกล้ามทองอ่ะผมจำได้นะครับบางคนก็มีเยอะ เนาะไอ้ลูกกงลูกแก้วเนี่ยครับอยากให้เอามาแลกแล้วเป็นโทเค็นได้จริงๆนะฮะอันนี้บอมแจ้งไปแล้วครับผมอยากให้มันแลกได้นะครับก็แจ้งให้ GM ทราบไปละนะครับอยากให้มันแลกได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตู้ EVO เนี่ย ไม่มีแล้วนะฮะจะเป็นตู้แบบนี้แทนนะครับไม่มีละเห็นปะเขาออกไปละนะครับ โอเคนะครับมาจริงแน่นอนจริงแท้แน่นอนนะครับ 100% นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เลยนะฮะตอนที่บอมอัดคลิปเนี่ยนะครับผมนะเขาก็คุยกันเรื่องปักธงนะครับ ปักธงเนี่ยตอนเนี้ย สุ่ม AirDrop นะครับได้ถาวรนะครับผมใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับคุณดู <laughs> ใครได้ถาวรบ้างครับ ใครได้ถาวรบอกด้วยนะฮะส่วนตัวพี่บอมไม่ได้ถาวรนะฮะได้6 วันนะฮะใช่ ตอนนี้แบบถาวรนะครับคุณดู ด่วนๆนะครับไปเช็คดู ID ตัวเองนะครับว่า ได้ถาวรหรือเปล่านะฮะ สำหรับปักธงนะครับผมเนาะถ้าได้ถาวรบอกด้วยนะฮะตอนนี้ทุกคนน่าจะรีบเล่นแล้วนะฮะเป็นกล่อง AirDrop ด้านข้างเนี่ยครับ ใครได้ก็ลองดูนะครับว่าได้จริงหรือได้เล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆครับผมสำหรับกล้ามทองนะฮะมาแจ้งให้ทุกคนแบบด่วนๆเลยว่ามาจริงแน่นอน 100% นะครับแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับว่ามาจริงไม่จริงนะครับสำหรับกล้ามทองแต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่ามาจริงแน่นอน 100% นะฮะอันต่อไปเดี๋ยว หัวประวันเนาะพี่อ๊อฟก็เสนอไปละนะครับน่าจะมานะฮะยังไงก็เจอนะผมเก็บเงินให้พอเก็บเงินเก็บตังค์ให้ทันนะฮะโอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ